สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ได้รับของมาจาก Nami Seom Shop นะคะ ก็คือ TOXIC WASTE ใช่ไหมฟิว
ใช่
รู้ไหมว่าคืออะไร
ไม่รู้
ก็คือขยะมีพิษนะคะที่แปลออกมานะ จากคำว่า TOXIC WASTE นี่ แล้วก็ตัวแพ็กเกจเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะคะ เพราะว่าเป็นกระปุกสีเหลืองใช่ไหมน้องฟิว
ใช่แล้วมีเหมือนแบบของเน่าๆไหลออกมา
น่ากลัวมาก แล้วก็ด้านล่างนะคะ เขาก็จะเขียนว่าลูกอมเปรี้ยว เปรี้ยวปิดปีดปิดปีดเลยนะ อุ้ยน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เฮ้ยน้องฟิวน้ำตาจะไหลแล้วใช่ไหม นี่นะคะ ตัวแพ็กเกจค่ะ เขียนว่า TOXIC WASTE นะคะ กระปุกก็จะเป็นสีเหลือง แล้วก็จะมีเป็นของเสียไหลออกมานะคะ เป็นสีเขียวค่ะ
พี่ฟิล์มมาชิมกันเลยดีกว่า
มาชิมกันเลย แต่ว่าฟิล์มกับฟิวนะคะ ขอแกะแค่กระปุกเดียวก่อนนะ
แกะอันนี้
แกะเลย อ้ายเปรี้ยว
พี่ฟิล์มเป็นคนแกะก่อนพี่ฟิล์มจะได้เป็นคนชิมคนแรก
เกี่ยวเหรอ
เจียว
เกี่ยวไหมเนี่ย
อุ้ยพี่ฟิล์มแกะแล้วพี่ฟิล์มแกะได้กินแล้ว
จัดเลย น้องฟิวคนแกะน้องฟิวชิมก่อนนะคะ
แกะไม่ได้
แกะไม่ได้ แล้วพี่จะรู้ไหมเนี่ยแกะยังไง โอ้ยแต่ละเม็ดก็จะสีไม่เหมือนกัน
อุ้ยอัน
พอเทออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นซองลูกอมค่ะ นี่นะคะ
ก็จะมีรสเลมอน
เลมอน สีเขียวก็จะเป็นแอปเปิลนะคะ นี่สีเขียวแอปเปิล
สีแดงก็จะเป็นรส อะไรอ่ะ
รส black cherry
โอ้
เชอร์รี่ดำเหรอ แล้วก็สีน้ำเงินนะคะ จะเป็น blue raspberry มีทั้งหมด4สี4รสชาตินะคะ เดี๋ยวมาชิมกันเลยค่ะ แต่ว่าฟิล์มกับฟิวนะคะ จะไม่ชิมแบบธรรมดา แต่เราจะมาแข่งกันนะคะ ว่าใครจะอมนานกว่ากัน เพราะว่าลูกอมอันนี้มันเปรี้ยวมาก
เปรี้ยว
เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลยละกัน
เหลือง
น้องฟิวจับสีเหลือง
เลมอน
เลมอน
เปิดแล้วนะ กินเหมือนลูกอมเปรี้ยวที่โรงเรียนน้องฟิวเลยอะ พอเปรี้ยวปุ๊บแล้วมันก็จะหวาน กินมันเหมือนแบบเลมอนเปรี้ยวๆหวานๆ
ฟิล์มก็ว่างั้นนะคะ ให้ดมกลิ่นก็คือจมูกแบบน้ำลายไหลหมดแล้วเนี่ย
นี่นะคะรสเลมอนค่ะเป็นสีเหลืองอ่อนนะคะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวมาชิมพร้อมกันเลยค่ะ ใครอมนานกว่าชนะนะ
หนึ่ง สองสาม น้องฟิวเฉยๆ เคล็ดลับ โทษทีค่ะ เคล็ดลับค่ะเคล็ดลับ
น้ำตาไม่ขึ้นเลย
พี่ฟิล์มหน้าแดงแล้วเหรอ ทำไมต้องอมตรงนั้นหนูอมตรงนี้
ไม่บอกกัน
เคล็ดลับตรงนั้นจะไม่ค่อยเปรี้ยว
น้ำตาไหลเลยอ่ะเปรี้ยวอ่ะ ใครตั้งกติกาขึ้นมาเนี่ย
น้องพูดเฉยๆค่ะ คิดถึงแม่เลยมาทันที
ตอนนี้นะคะก็ยังไม่มีใครคายค่ะก็ถือว่าเสมอกันนะคะ
น้องไม่หวานแล้ว
อมไปนานๆเริ่มหวานแต่ตายังกระตุกนิดนึง มันเปรี้ยวๆก็ตึ๊กๆอยู่ไง
น้องฟิวไม่รู้สึกเปรี้ยวเลยเพราะน้องฟิวมีเคล็ดลับอมตรงนี้
น้องฟิวลองอมตรงลิ้นดิแน่จริงอ่ะ ก็มันหวานแล้ว รสเลมอนนะคะก็ถือว่าเสมอกันค่ะเพราะว่ายังไม่มีใครคายนะคะต่อไปก็จะมาชิมเป็นรส
แอปเปิ้ล
น้องฟิวต้องอมที่ลิ้นนะห้ามอมตรงกระพุ้งแก้มนะ
ทำไมอ่ะ
ขี้โกงไงแกะออกมาแล้วค่ะก็จะเป็นลูกอมสีเขียว
พี่ฟิล์มน้องฟิวออกไม่ได้
เขียวเหมือนยาพิษเลยอ่ะ ได้แล้ว
แต่แค่นี้
แค่นั้นแหละ กลิ่นก็จะเป็นเหมือนแอปเปิ้ลเปรี้ยว
แอปเปิ้ลเหมือนแอปเปิ้ลเขียวอ่ะ
ไม่ใหญ่ ตกใจ
ทำไมตอนแรกมันเปรี้ยว แม่จ๋า รสชาติเป็นเปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวกว่าเลมอนอีกรสชาตินะคะก็เปรี้ยวมากเลยอ่ะมันแสบค่ะ
โอ้ย
มาแล้ว <laughs> คนแกล้งเลยนะคะ รสชาติเปรี้ยวก็จะไปอยู่ในแก้มแล้วรสหวานก็จะมาแทน <laughs>
อ๋อฟิล์มกินช้ากว่าน้องฟิวเลยอาจจะหวานน้อยกว่านิดนึง
โอ้ยอร่อย
พูดไม่ถูกแล้ว
ก่อนแล้วนะ
พี่เปรี้ยวๆอ่ะ
ผ่าแล้ว
เริ่มหวานมานิดนึงแล้วนะคะเพื่อนๆไม่ต้องสงสัยนะทำไมร้องไห้ <laughs> เปรี้ยว
น้องฟิล์มหมดแล้วค่ะ
หวานแล้ว
กัดเลย
ตอนนี้นะคะก็ถือว่าเสมอกันค่ะเพราะว่ายังไม่มีใครยอมกันนะคะตาที่แล้วนะคะก็ยังเสมอกันอยู่ค่ะเดี๋ยวมาชิมรส
อะไรหรอ
บลูราสเบอร์รี่
น้องฟิลก็กินหมดแล้วนะคะ กินอะไรนู้ อุ้ยสีม่วง
กลิ่นหวานๆแต่รสชาติอาจจะเปรี้ยว1 2
แป๊บนึงยังไม่ได้เลย เปรี้ยวกว่าเดิมอีกอะ
มันเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆอะ
เชอรี่เปรี้ยวนั่นแหละ มันขมด้วยอ่ะ น่าอร่อย
เปรี้ยวราสเบอร์รี่มาก
อ๋อ
เฮ้ย คายดิน้องฟิวเปรี้ยวอ่ะ พอเราเอาเข้าปากเลยนะคะมันก็จะเปรี้ยวแต่เราก็ต้องดูดความเปรี้ยวให้หายนะคะแล้วความหวานก็จะเข้ามาในปาก
หวานยัง
มาแล้ว
เหมือนกัน
รสนี้เหมือนจะแบบว่าหวานเร็วมาก แต่ก็เปรี้ยวมากเลยนะ
แต่มือน่ะ ไก่อะ
รสนี้ถือว่าผ่านฟิล์มให้เพราะว่าอันนี้เปรี้ยวนิดนึง
โอ้โห รสเชอร์รี่แล้วเหรอ
เม็ดนี้นะคะก็จะเป็น black cherry ค่ะของสีแดงแต่ถ้าตานี้ยังเสมอกันอยู่นะคะตาต่อไปฟิล์มนะคะจะให้น้องฟิวอม3เม็ดแล้วฟิล์มอม3เม็ดแล้วก็ถ้าใครอยู่นานกว่าจะชนะไปเลยเป็นอะไรที่ซาดิสมาก
ซาเดซาลิน
คนละ3เม็ดใช่ไหม
อันนี้กินเหมือนสตรอเบอรี่นะ
แต่เป็นเชอร์รี่นะ1 2 3
เป็นสีชมพู
ไม่อยากตีตัวเองเหรอเจ็บ
ไม่ไหวแล้ว
ถือว่าฟิล์มชนะกันน้องฟิวคาย
นี่ฟิล์มก็คายอ่ะ
แต่เปรี้ยวจริง
มันเปรี้ยวอ่ะอันไหนเนี่ยองุ่นมันก็พอรับได้นะ
มันเป็น black cherry อ่ะ
ลูกเข้ามาหน่อย มันเปรี้ยวมากเลยเนาะ
แต่หน้าเราฟิวจมูกบานแหละตอนคายอ่ะ
เนี่ยพอกินทางเนี้ยแล้วมันเปรี้ยวอ่ะ เหมือนแบบกินที่เหนียวหมดแล้วแล้วมันจะเก็บความเปรี้ยวแล้วมันจะแสบๆแล้วกินอันนี้มันก็ยิ่งเปรี้ยวอ่ะ
มันจะแบบว่ายังไง ไม่ คือพอเอาเข้าปากปุ๊บมันก็จะเปรี้ยวมาแบบรุนแรงมากรุนแรงกว่าสีอื่นๆอีกอะ
แต่พอกินรวมปุ๊บมันก็ยิ่งแรงเข้าไปใหญ่
รสนี้นะคะเป็นอะไรที่แย่ที่สุดเลยเพราะว่ารสเลมอนรสแอปเปิ้ลรสบลูราสเบอร์รี่นะคะอร่อยทุกรสนะแต่พอเจอรสนี้
ไม่ไหว
ฟิล์มก็ไม่ไหวนะน้องฟิวก็ไม่ไหวแต่ว่าฟิล์มคายที่หลังน้องฟิวเท่ากับฟิล์มชนะโอ้ย ดีใจมากเลย แต่น้องฟิวตอนคายแบบจมูกบานแบบหน้าเด็กอย่างเงี้ย
ขอ
<laughs> ลูกอม TOXIC WASTE นะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากเลยค่ะเป็นลูกอมที่เปรี้ยวหวานแล้วก็
เปรี้ยวที่สุดเลย
ทำ ร้องไห้เลยนะคะขอบคุณ Nami Seom Shop มากเลยค่ะที่ส่งลูกอมที่แปลกใหม่นะคะมาให้ฟิล์มกับฟิวได้รีวิวกัน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดให้พี่ฟิวกับน้องฟิวด้วยนะคะ
เพื่อจะไม่พลาดชมคลิปใหม่ของฟิล์มกับฟิวค่ะ
ค่ะ
ติดตามฟิล์ม
ฟิว
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบใหม่ในคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
Happy Channel บ๊ายบาย